สวัสดีค่ะทุกคน ผีบ้าถามทาง นี่ สิบอกว่าอยู่กับหนู หนูของแท้ <laughs> บอนนี่ อย่าร้องสิลูก เห็นบ่คะ ของแท้เลย ของแท้ หนูของแท้ โอ้ย ถ่าหมู่เลิกงานมาอยู่เนี่ย ว่าสิไลฟ์สดกะ อินเทอร์เน็ตกะบ่เข้า รอเพิ่นลบ อ้าย อย่ากัดมือแม่ อย่ากัดมือน้าสิลูก บอลอย่าดื้อ เป็นตาซังบ่ บอล บอลอย่าดื้อลูก ขึ้นมา เน่ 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 นี่ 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 ยุง อย่าร้อง <laughs> อ้า อย่าร้องลูก อย่าร้อง โอ้ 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 เราไม่ได้อุ้มเขานานเนาะ เราไม่ได้อุ้มเขานาน อ่ะ ผมก็มาบังหนู หนูอีก หนูของแท้เลยนั่น โอ้ เจ้าก็ขึ้นไปจังซั่นบอล โอ้ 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 <laughs> บอล บอลสิลงบอลแม่นบ่ มาลูกมา คม คมเนี่ย คมอยู่ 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 เออ อันนี้ผ้าห่มหนู มาเร็วๆ นี่ผ้าห่มหนู หนูของแท้ค่ะ หนูของแท้และแน่นอน มุดฮูหรือมัน <laughs> เบิ่งมัน เบิ่งมัน นี่หนูทารุณสัตว์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม เออ มุดลูก อ่ะ ลุด อ่ะ มุด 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 อ่ะ ลุด มุดเข้าไป อ่ะ อย่าไปทางพุ้นแม่ ถ้ามาทางนี้ <laughs> มีการชื่อใส่ผมเนี่ย โอ้ ชัดเจน ดูสุลีฟ นี่สตุกลีฟ มา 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 ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ โน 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 นี่ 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 นวดให้ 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 นอนลูกนอน คือตอนนี้เฝ้าบ้านเขาอยู่ค่ะ เอาบักคำหน่อย นอนเข้าไป เออ มุดเข้าไป <laughs> นวดแล้ว เฮ้ย มันส่งหนู จักหน่อยสิพาไปเที่ยวในตัวเมืองค่ะ เนาะ ไลฟ์สดคือสิบ่ได้ไลฟ์ดอก ไปไลฟ์อยู่เฮือนเอา เบิ่งมันมุด จุจุจุ นี่ เป็นตาเอามาแกมเนาะ อิ๊ว ผู้ใดก็ว่าท่า ชัดเจน niet zo bang voor. Heb je koud, jong? Dat komt zo, mama. En jouw zus, ja? เว้ากับหนูแล้ววันนี้ บ่มีผู้ใดเว้านำ หนูของแท้และแน่นอน